สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆก็กลับมาอยู่กับคุณครูเอิงอีกแล้วค่ะในหน่วยพลังงานนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้กันในเรื่อง ประโยชน์ของพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของพลังงานไฟฟ้ากันหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราก็ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆ และประโยชน์ข้อแรกของพลังงานไฟฟ้านั้นนะคะ ก็คือการให้แสงสว่างนั่นเองค่ะเด็กๆ เช่นไฟฉายหรือว่าหลอดไฟนะคะ ก็ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ข้อที่2นะคะก็คือการให้ความร้อนนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าความร้อนเนี่ยก็มาจากไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ เช่น ความร้อนที่ได้จากเตาไมโครเวฟหรือว่าเตารีดนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะนั่นก็คือทำให้เกิดอำนาจแม่เหล็กนะคะ เช่น กระดิ่งไฟฟ้าหรือว่าออดนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยกดออดหน้าบ้านกันหรือเปล่า เสียงดังจากออดหน้าบ้านของเราก็เกิดจากพลังงานไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ข้อที่4นะคะเด็กๆก็คือการทำให้เกิดแรงใช้แทนแรงงานคนนั่นเองค่ะเด็กๆ เช่น มอเตอร์หมุนพัดลมนั่นเองค่ะ มอเตอร์ที่หมุนพัดลมเนี่ยนะคะ ใช้แทนแรงงานคนในการพัดไงคะเด็กๆข้อสุดท้ายหรือว่าข้อ 5 ของเรานะคะ นั่นก็คือสามารถใช้ในด้านการอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของเด็กๆได้นั่นเองค่ะ เช่น ตู้เย็นโทรทัศน์นะคะ เด็กๆที่เด็กๆใช้นะคะในทุกๆวัน นั่นก็คือประโยชน์ของพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของพลังงานไฟฟ้ากันแล้วนะคะ คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วย ชื่อเกมว่าหาฉันให้เจอนะคะ เด็กๆมาเล่นไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆเห็นรูปห้องครัวไหมคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูเอิงหาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานไฟฟ้าในห้องครัวกันเถอะ เดี๋ยวคุณครูเอิงจะให้เวลาเด็กๆนะคะ เด็กๆหากันเจอไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลย เตาปิ้งขนมปัง เตาไมโครเวฟ เตาอบไฟฟ้า ตู้เย็น กาต้มน้ำร้อน เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ มาดูรูปต่อไปกันนะคะ รูปนี้นะคะเป็นรูปในห้องนั่งเล่นใช่ไหมคะเด็กๆ มาช่วยคุณครูเอิงหาดีกว่าว่า มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ตรงไหนบ้าง และก็มีอยู่กี่ชิ้นนะคะ เด็กๆหาเจอไหมคะว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ตรงไหนบ้าง งั้นเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลย เครื่องขยายเสียงหรือลำโพงนั่นเอง โทรทัศน์หรือที่เด็กๆเรียกว่าทีวีค่ะ แล้วก็โคมไฟค่ะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะที่ช่วยคุณครูเอิงหาเครื่องใช้ไฟฟ้าจนครบ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้หน่วยพลังงาน เรื่องประโยชน์ของพลังงานไฟฟ้าในวันนี้ เด็กๆได้ความรู้เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะ คุณครูเอิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาของคุณครูเอิงหมดแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย